เออ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการมังกรกินหมี่นะครับ คือรายการเรื่องนี้เนี่ยสนี่เป็น อี พี ศูนย์ใช่ไหมครับคุณวิทย์ครับ
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราแนะนำตัวเองก่อนไหม
ใช่ครับงั้นเราแนะนำตัวเองดีกว่าฮะ
โอเค อ่ะคุณ
ผมคุณโป้งนะครับ
ผมวิทย์ครับ
เราสองคนจะเป็นพิธีกรในรายการนี้นะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องนี้นะครับคือพวกสโคปของการพูดเนี่ยครับชื่อก็บอกอยู่ว่ามังกรก็น่าผู้ชมก็น่าจะรู้นะครับว่าเออมันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องจีนใช่ไหมคุณวิทย์
เรื่องไทยมั้ง
<laughs>
<laughs> บอกแล้ว อี พี ศูนย์ฉันก็ไม่เป็นเอ้าก็เกี่ยวกับจีนสิก็เกี่ยวกับมังกรเงี้ยมันก็เป็นสัญลักษณ์ของประเทศจีนเขาอืม
เออ ใช่แล้วเรื่องกินหมี่เนี่ยทำไมถึงต้องเป็นชื่อกินหมี่ครับคุณวิทย์ทราบไหมครับ
ตอบ อืมตอบตรงๆก็คือเป็น อ่าเป็นชื่อที่ออกแนวเอามากวนตีนล้วนๆเลย
ใช่แต่ว่ามันก็สื่อถึงแบบว่ามีความหมายมงคล
อ่าใช่เนี่ยในแง่ของหมี่นี่มันมีความหมายยังไงบ้างครับ
ใช่ มีความหมายที่ว่าชีวิตยืนยาวใช่ไหม
อ
หมี่มันืแบบเส้นที่แบบว่าทอดยาวไปประมาณนี้และเออเรากลับมาที่สโคปกันเดียว
ม อืม อืมเพราะเราคงไม่พูดถึงแสลงมันแน่ๆว่าไอ้คำว่ามังกรกินหมี่แสลงมันแปลว่าอะไร
ใช่ เราเป็นเราข้ามไป
แล้วข้ามไปเพราะชื่อมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ
ก็คือที่เราพูดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ
อ่า
จีนใช่ไหมมันไม่ใช่แค่แบบว่าประเทศจีนนะที่เรื่องที่เราจะพูดเราจะพูดแบบว่าเกี่ยวกับคนจีนทั่วโลกอย่างเงี้ย
อืม อืม
สมมุติคนจีนที่ไต้หวันที่มาเลเซียอย่างเงี้ยที่เขาอพยพมาเขาก็นำวัฒนธรรมจีนนำความเป็นจีนมา
อืม
ผมคิดว่าเออพวกคนกลุ่มเนี้ยก็ควรจะแบบว่าเราควรจะให้ความสนใจไม่แพ้กับคนจีนเช่นกัน
อืม
เหมือนแบบว่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่คนไทยมักจะมีแบบว่า mindset ที่แบบว่าเออคนจีนมันต้องเป็นอย่างนี้นะคนจีนมันต้องแบบ
ไอ้นี่ไอ้นิสัยแบบ mindset ว่านั่งขักทุงขักถุยเงี้ยเหรอ
ใช่นิสัยแบบว่า ใช่แบบว่านิสัยที่แบบต้องเสียมารยาทไม่ไม่ค่อยมีมารยาทประมาณเนี้ยแล้วก็บอกว่าแบบเออคนจีนไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะ
โอ้ประเทศมันใหญ่ขนาด
ใช่ไหม มันกว้างใช่มันกว้างใหญ่มากคนจีนทางเหนือกับทางใต้ก็ต่างกันละ
อืม
ใช่ไหมคนใต้กินข้าวเป็นส่วนใหญ่คนเหนือก็กินบะหมี่เป็นส่วนใหญ่ประมาณนี้
มีกินขนมปังไหม
ไม่รู้ว่ะก็ก็กินบ้างไงก็ตามแบบ
มีมันส่วนไหนมันมีส่วนไหนไหมของจีนที่แบบกินมีวัฒนธรรมการกินพวกบางอย่างที่คล้ายๆขนมปังอ่ะ
ก็อุยกูร์ถ้าเป็นอุยกูร์ก็แบบว่ากินพวกแป้งคล้ายๆนานประมาณเนี้ยเขาก็จะมีเหมือนวัฒนธรรมเขาแชร์กันไง
อ๋อเหรอ อืม
กันก็ ส่วนเนี่ยแล้ววัฒนธรรมจีนเนี่ยมันก็แบบว่าแพร่กระจายไปทั่วโลกใช่ไหมตั้งแต่ยุคเนี่ย
อืม
ก็
โอ้ยุคไหนแม่งทุกยุคเลยไม่ใช่เหรอ
มา ก็ใช่ใช่ไงก็คือยุคอย่างเช่นมาโคโปโลอย่างเงี้ยก็มาสำรวจยุคราชวงศ์หยวนอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่านำเรื่องของจีนไปแบบกลับไปเล่าที่ยุโรปประมาณเนี้ย
อืม เล่นอืมอืมอืม
จีนใช่ก็รู้จักแบบว่ากับทั่วโลกมาแบบว่าเป็นเวลานานพอสมควรแล้วอย่างเงี้ย
แล้วก็เส้นทางสายไหมปะที่แบบเป็นตัว
ใช่
mark สำคัญเลย
ก็คือส่วนหนึ่งเช่นกัน
และใน Impact หรือแบบเพราะในการแพร่วัฒนธรรมของจีนในแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่มันมีจุดไหนที่เด่นๆบ้างไหม
ก็คือตอนแรกมันเหมือนแบบว่าเพราะราชวงศ์หยวนเนี่ยแหละที่แบบว่าโดนมองโกยึดมาใช่ปะ
อืม
คนคนจีนเนี่ยเขาก็อบเขาก็ต้องหาที่ใหม่เพราะว่าเหมือนแบบว่า คนทางใต้เนี่ยโดยเฉพาะคนทางใต้ของจีนเนี่ยจะโดนค่อนข้างโดน คนมองโกที่มาปกครองใหม่เนี่ยปลดกดขี่พอสมควร เขาก็เลยย้ายมาส่วนใหญ่จะที่แรกเนี่ยจะเป็นอินโดนีเซีย
อืม
ประมาณพวกอินโดนีเซียคาบสมุทรมาลายูอะไรประมาณเนี้ย
ประมาณช่วงกี่ปีได้แล้วอ่ะ
ก็แปดร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยปีแล้วก็คือนั่นก็คือ
อ๋อ
wave แรกเลยของคนจีนที่
เวอยู่กับเว็บแรกนี่คือแปดร้อยปีที่แล้ว
ใช่เจ็ดร้อยแปดร้อยปีใช่
ที่มาแถวนี้ใช่ไหม
ก็คือเขาย้ายมามันก็จะมีหลายระลอก
อืม
ตามที่แบบว่าการเปลี่ยนแปลงการปกครองภัยพิบัติก็ทำให้คนจีนที่อยู่แถวนั้นยากมา
อืม เออจะว่าไปอยากรู้เรื่องไอ้ไอ้ wave การย้ายในเมื่ออันนี้คือ wave แรกใช่ไหมเมื่อประมาณแปดร้อยปีที่แล้วถ้าถ้าเทียบในช่วงแบบ ในส่วนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี้ย
อันนี้เราคงผมว่าเราคงต้องไปแบบว่าเออ ต้องไปหามาเพิ่มว่าแบบเพราะผมก็แบบว่าอันนี้พูดเกริ่นมาก่อน
อ่ะอ่ะเอาคร่าวๆก็ได้แล้วกลุ่มถ้าจะไม่ผิดกลุ่มแรกมันมีระบุด้วยป่ะว่ามันคือกลุ่มชนชาติไหนเนี้ย
ก็คือถ้าเป็นส่วนใหญ่เป็นพวกแรกคือฮกเกี้ยน
ฮกเกี้ยนเหรอ
ก็เป็นพวกเปรานากันก็คือที่แบบว่าที่คนเรียกอินโดนีเซียเรียกกันน่ะพวกนั้นน่ะมันคือเป็นพวก
อืม
wave แรกที่แบบว่าเออมามาถึง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อันนี้ก็คือย้ายมาตั้งถิ่นฐานถาวรประมาณนั้น
แล้วแถวใต้แถวใต้ไทยนี่มันกลุ่มชนไหนอะ
ก็ก็มีหลายก็มีทั้งกวางตุ้งทั้งแค่ส่วนใหญ่จะแบบว่าต่างจากแบบแถวภาคกลางอย่างเงี้ยที่แบบแต้จิ๋วจะเยอะกว่า
แต้จิ๋วนี่มาหลังแล้วปะ
ก็คือมาค่อนข้างหลังพอสมควร
อืม
ใช่มันก็มันก็จะมี wave ที่ต่างกันไปตามแบบว่าเหตุการณ์ที่ทำไมเขาถึงออกมาเพราะอะไรภัยพิบัติหรือว่าสงคราม
หรือว่าการเปลี่ยนแปลงการปกครองอะไรต่างๆปะ
ใช่ มันทำให้คนย้ายมา
เออเรื่องพวกนี้เดี๋ยวเราก็น่าจะต้องเอามาพูดใน podcast สักตอนหนึ่งแบบเวฟการมาแต่ละครั้งเพราะเราจะได้รู้เลยว่าแบบแต่ละที่ต่อให้จีนเหมือนกันแต่พูดภาษาไม่เหมือนกันเลยเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่นั่นก็เป็นแบบว่า จุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งของวัฒนธรรมจีนนะผมว่า
อืม เพราะโคนเงาพวกเราหลายคนทำไมมันถึงแบบพูดไม่เหมือนกันและในไทยต่อให้ใช้คำว่าจีนแต่จีนภาคเหนือเราที่เดินทางมาด้วยการเดินเงี้ย
ใช่
ภาคกลางนั่งเรือสำเภาแล้วภาคใต้ที่มันมาอาจจะมาก่อนเราตั้งกี่ร้อยปีอย่างที่นายบอกเงี้ย มันก็น่าจะแบบมีบางอย่างที่น่าพูดอ่ะ
ใช่ก็แต่คนพวกนี้บางทีมันก็ตีกันเองก็มีนะหลายรอบ
ไอ้เดี๋ยว เดี๋ยวตียังไง
ก็คือคนจีนแบบว่าที่แบบว่าพูดต่างสำเนียงกันเขาก็ตีกันเองตลอดนะ
มีนี่นี่นี่เดี๋ยวนะยกเคสมาหน่อยได้มีจริงเหรอ
ไม่มันก็คือมันก็มีแบบว่าคือมันก็มีการกีดกันว่าแบบว่าเออแกเป็นคนจีนนี่นะแกมาเข้าสมาคมฉันไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย
อันนี้ในไทยป่ะหรือยังไง
ทุกทุกที่เลยมาเลก็เป็นเป็นทุกที่ไต้หวันก็เป็นสมัยก่อนนะ
อ่ะ เป็นใช่ไหม เออนี่แหละเหมาะกับคอนเทนต์ในรายการเราที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมจีนวัฒนธรรมไหมล่ะเนี่ยตี
ใช่ แต่ว่ามันก็แบบว่าเป็นส่วนที่แบบ
อืม
เออเราอาจจะแบบว่าจีนต้องแบบปักกิ่งเงี้ย
เออ
เป็นเทียนเหมินเป็นแบบว่าพระราชวังต้องห้ามประมาณนี้ใช่ไหม
ต้องห้าม เออมันมันกลายเป็นแค่แลนด์มาร์คมันเป็นแค่วัตถุแต่งวดนี้ก็เลยจะพูดถึงสังคมและ culture คนมากกว่า
ใช่ใช่เหมือนแบบว่าเราพูดแบบเจาะลึกไปในจุดที่แบบว่าเออ
ในแง่วัฒนธรรมเออ
เหมือนแบบที่คนไม่ไม่ได้ไม่รู้มาก่อนประมาณนี้หรือว่าอาจจะรู้อยู่แล้วแต่แบบว่าเราอาจจะแบบว่าช่วยคุณเสริมข้อมูลเข้าไป
ใช่ เออหรือความหลากหลายมากขึ้นแบบไม่ใช่มองจีนแค่ในประเทศจีนเงี้ยอ่ะ
อืม แล้วเนี่ยก็บางทีเนี่ยก็ข้อมูลใช่ไหมเราก็ได้มาจากแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่า ข่าวที่ได้จากจีนก็เป็นส่วนหนึ่งก็คือถูกกรองโดย รัฐบาลจีนมาอยู่แล้วส่วนหนึ่งใช่ไหม
อืมถามจริงมันถูกกองจริงๆเหรอเออเนี่ยอยากรู้มากเลย
ก็น่าจะประมาณว่าเซ็นเซอร์นะแบบว่า เพราะแบบว่าส่วนใหญ่แบบว่าที่เราเห็นใน YouTube เลยประมาณเนี้ย
อืม
พวกสำนักข่าวจีนไม่ได้แบบว่าเขียน this <laughs> this video sponsor แบบว่า is fund or sponsored by government
นี่
Chinese government
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีใช่ไหม
ใช่ ซี จี ที เอ็น น่ะถ้าคุณไปดูอ่ะที่แบบว่า อุยกู life is good ประมาณนั้นน่ะชีวิตอุยกูคนอุยกูดีมากประมาณเนี้ยแล้วก็มันก็จะข้างใต้ก็จะแบบว่ามี fund by government ประมาณเนี้ย
ฟันไปไอ้คำไอ้คำด้านล่างนี่คือภาษาอังกฤษหรือภาษาจีน
เป็นภาษาอังกฤษก็คือเหมือนแบบว่าเป็นสิ่งที่
อ๋อ
YouTube บอกว่าเออไอนี่นะมันถูกแบบว่าสนับสนุนเงินโดยรัฐบาลจีนอะไรประมาณเนี้ย
โอ้โห เหมือนไอ้กับไอ้นี่ป้าเวลาดูหนังจีนทุกครั้งมันมักจะมีไอ้มังกรเขียวอะ
อ๋อนั่นก็คือเป็นตาที่แบบว่าหนังคุณได้รับผ่านการเซ็นเซอร์จากรัฐบาลจีนแล้วอะไรประมาณนั้นมันก็จะขึ้นเป็นมังกรทองแล้วฉากเขียวอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นก็คือสัญลักษณ์ว่าหนังคุณได้รับการเซ็นเซอร์แล้ว
เออแล้วมันมีแบบไหนที่แบบเราสามารถฟังข่าวแบบที่เกี่ยวกับจีนโดยที่ผ่านการเซ็นเซอร์น้อยๆได้มั้งมีมีบ้างไหม
มันก็ผมว่ามันก็อาจจะค่อนเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากแบบว่า แต่บางที่ก็ที่โอเคอย่างเช่นก็ผมว่า South China ที่แบบว่า ทำเป็นภาษาอังกฤษผมว่าก็โอเคส่วนหนึ่งเพราะว่าเหมือนแบบ เจ้าของเป็นอาลีบาบาใช่ไหมแต่เหมือนแบบ
เออแต่ แต่เจ้าของมิลาบาบามันก็น่าจะถูกเซ็นเซอร์ป่ะ
แต่ผมเห็นคอนเทนต์เขาก็หลากหลายพอสมควรนะทั้งแบบว่ามีทั้งแบบว่าที่แบบ แง่ลบของจีนแล้วก็แง่บวกซึ่งผมคิดว่าเออถ้าแบบเราเป็นคนที่แบบว่าได้อังกฤษอย่างเงี้ยเราอยากจะรู้เรื่องจีนมากขึ้นก็ลอง South China เป็นเป็นแบบว่าส่วนหนึ่งที่โอเค
มันเป็นสำนักข่าวในไหนในฮ่องกงหรือยังไง
เป็นมัน base ในฮ่องกง
แต่ในฮ่องกงมันก็มีสำนักข่าวหนึ่งไม่ใช่เหรอที่ชื่อว่า Apple ป่ะแต่นั้นก็โดนไปแล้วนี่
อ๋อจริงๆมันมีหลายสำนักข่าวนะแล้วก็แบบว่าบางข่าวเงี้ยก็จะเป็น pro จีนบางข่าวก็เป็น pro ของแบบว่าฮ่องกงท้องถิ่น
อืม
ก็อย่างที่เราเห็นประท้วงกันอย่างเช่น Apple เงี้ยหรือว่า
Apple นี่คือที่บอกเนี่ยมันคือสำนักข่าวนะไม่ใช่ Apple โทรศัพท์นะ
ที่คนท้องถิ่นเรียกว่าคนท้องถิ่นเรียกว่าเพ่งกัวไหม
เพลงกัว
ใช่แบบว่าเป็นแบบว่าภาษากวางตุ้งเขาเรียกเพ่งกัว
อ๋อ
เนี่ย ก็คือเพ่งเพ่งกัวหยับโปก็แบบว่า หนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ Apple น่ะเขาก็จะแบบว่าค่อนข้างแบบ
เออ
ต่อต้านรัฐบาลฮ่องกงในปัจจุบัน
อืม
อันนี้ก็จะแบบว่าเห็นมันแต่สำนักข่าวมันก็จะมีแบบว่าหนังสือพิมพ์หลายหนังสือพิมพ์ที่แบบว่าสนับสนุนเหมือนกันก็จะมีสองฝ่าย
อืม แต่ก็คืออันนี้โดนไปเรียบร้อย
แต่ก็ผมว่าขนาดคุณแค่แค่คุณหยิบหนังสือพิมพ์มาอ่านเหมือนแบบก็โดนตำรวจมาล้อมอย่างเงี้ย
เอ้ยมันมีด้วยเหรอ
มีมี
หนังสือพิมพ์ของอะไรของ Apple เนี่ยนะ
ของ Apple ใช่
หยิบมาตำรวจมามาแตะหลังอะไรเงี้ย
ก็คือ ก็คือมามาล้อมแล้วก็มาแบบว่าเหมือนแบบว่ามาสอบถามอะไรประมาณเนี้ย
อ๋ออย่าอ่านเลย
อืม ใช่ก็แบบว่าถ้าคุณอ่านก็แบบว่าอันเนี้ย <laughs> ระวังหน่อย
<laughs> อ่านได้นะแต่ไม่คุ้มกันความปลอดภัยเงี้ยนะ
<laughs> ใช่ ใช่ก็ประมาณนั้นแหละครับ
โหหนักหน่วงจังเลย อืม ถ้างั้นก็อันนี้ก็คงจะเกินพอๆแล้วแหละสำหรับ อี พีศูนย์
เออเหมือนเราเป็นน้ำจิ้มให้แบบว่าเหมือนแบบว่า
เป็นน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มก่อน
แบบ episode ต่อไปใช่ไหม
เออถ้าขอประมาณแล้วนั้นแล้วขอบอกกับรายการเรามันไม่ได้เน้นแบบเรื่อง ไม่ได้เน้นเรื่องแย่และก็ไม่เน้นไม่ได้เน้นเรื่องดีทั้งหมดออกแนวแบบ ว่า culture วัฒนธรรมอ่ะอยากแชร์ว่าเออมันมันมันเป็นยังไงบ้างประมาณเนี้ย
คือ เหมือนเราเอามาปนๆกันมากกว่าเหมือนแบบว่าบางทีก็อาจจะ
อืม
ฉายเห็นเรื่องดีไปอย่างเกินมากเกินไปหรือว่าแบบบางที่ก็แบบว่าเอาแต่ด่าอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าแบบว่าอะไรที่มันสุดโต่งไปผมก็ไม่สนับสนุนใช่ไหม
ไม่เออ ใช่เรามันไม่มีสิ่งไหนที่ดีสุดและแย่สุดแต่ถ้าสิ่งไหนแย่แล้วมันไม่มีคนเห็นเราก็ไม่โอเคเหมือนกันเราก็โอเคฉายให้คุณดูว่าที่แห่งนี้มันไม่ใช่แบบแดนเนรมิตที่แม่งไม่ผิดเลยอ่ะ มันมีข้อเสียมันมีข้อดีแล้วก็ในแง่ว่าก็สิบด้วย
ใช่แต่แบบว่าแต่พวกข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยผมก็พยายามแบบว่าคัดกรองที่มาใช่ไหมแต่ถ้าบางทีเนี่ยข้อมูลหรือแบบว่าข้อมูลมันจะผิดหรือถูกในแบบว่าความคิดของคุณเนี่ยก็แบบว่าให้ผู้ชมผู้ฟังไปพิจารณาเอาเองอีกที
อืม อืม อืมแล้วก็ไป recheck อีกทีหนึ่งเพราะพวกเราก็จะหา
ใช่
reference หรืออะไรพวกนี้ให้มากที่สุดถ้ามี่มีอะไรพูดที่มันมันรู้สึกว่าแบบ
ใช
sensitive มากก็ต้องขอบอกว่าโอเคบางอันอาจจะเป็น opinion หรือบางอันอาจจะเป็นคนที่มาให้สัมภาษณ์เราอะไรพวกนี้อีกทีหนึ่งก็มี
ใช่
หรือบางอันก็คือมี
เหมือน
reference ที่เป็นแบบหนังสือเลยแต่อาจจะเป็น original ที่เป็นจีน
ใช
ก็ไม่รู้ว่าคนฟังจะแบบไปแปลออกทุกอันหรือเปล่าแต่ท่านก็จะแนบเพราะที่แนบได้แล้วกัน
่ โอเคครับผมก็คืออันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบน้ำจิ้มเป็น trailer เนาะ
เออ trailer
สำหรับตอนต่อๆไป นะครับ
ใช่ โอเคถ้างั้นสำหรับ อี พี ศูนย์ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับผมผมวิทย์แล้วก็
ผมโป้งนะครับ
แปลงั้นเราไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มังกรกินหมี่ podcast